ครับ
รักสรุปลงแล้วจริงหรือเปล่า
ก็ ก็หยุดไว้เท่านี้ก่อน
อืมเลิก
ใช้คำว่า
ก็
ห่างกันหรือเลิกกัน
ก็เอ่อก็เรียกว่าเลิกแล้วกัน
อ่าฮะมันได้นานแค่ไหนแล้วคะ
ก็ได้สักพักหนึ่งครับ
อืม
ใช่สักพักหนึ่ง
เพราะอะไรคะพี่คะ
ก็มันมีหลายสาเหตุอะครับ ก็มันมันอยู่ในช่วงที่พอปรับตัวแล้วแล้วรู้สึกว่าแบบ เอ่อ หยุดดีกว่า
อือหืออือหือ
เจ็ดปีที่ผ่านมาเสียดาย
มัน เจ็ดปีมันเหมือนอารมณ์ประมาณว่ามันไม่ใช่แค่แฟนนะครับ มันก็มันก็เป็นเหมือนเป็นแบบเป็นเพื่อนเป็นเป็นที่ปรึกษาไปอะไรพวกนี้ด้วย มันก็ เสียดายไหมไม่ได้เสียดายช่วงเวลาที่มันผ่านมาเพราะว่ามันก็มันก็เป็นความรู้สึกที่ดีๆที่แบบเป็นความทรงจำที่ดีๆทั้งคู่
สาเหตุของการเลิกนี่เกี่ยวกับมือที่สามหรือเปล่าเอ่ย
ไม่มีมือที่สามเลยครับเป็นเรื่องของคนสองคน
อือหือเป็นเรื่องของเราสอง
มันมันได้มีการแบบปรับกันบ้างก่อนที่จะเลิกแบบ
อืม
มันก็มีการปรับกันแล้ว ก็รู้สึกว่าเอ่อน่าจะหยุดดีกว่า
ที่บอกว่าสักพักนี่นี่ถึงเดือนหรือยังคะพี่
ประมาณเดือนนิดๆแล้วครับ
หลายคนแอบเสียดายเพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนว่าจะมีข่าวดี
ก็เอ่อคุยกันถึงขั้นว่าจะเอ่อมี
เหมือนวางแผนไว้แล้ว
plan ที่จะที่จะแบบโอเค อาจจะถ้าเกิดมันผ่านช่วงตอนนี้ไปได้ก็น่าจะแบบเออได้แต่งงานอะไร
ค่ะ
ทางฝั่งนู้นเขาเสียใจ
เงี้ยก็ ก็เสียใจทั้งสองฝ่ายครับ เพราะว่ามันก็มันก็เป็นทางที่เราสองคนเลือกเอง
ผู้ใหญ่ว่าไงบ้างคะเพราะว่าผู้ใหญ่รับรู้คู่เรามาตลอด
ก็เขาก็เอ่อ เรียกว่ายังไงดีล่ะ ก็เคารพการตัดสินใจทั้งสองฝ่ายครับ
อือหือ
ใช่ก็มองว่าแบบอะไรที่มันเป็นความสุขที่ทั้งสองฝ่ายโอเคก็ก็โอเค
เกี่ยวไหมเอ่ยที่เราเหมือนแบบว่าพุ่งตรงไปที่ทำงานธุรกิจที่บ้านมันก็เลยเหมือนไม่มีเวลาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องเวลาน้อยลงมันก็มันก็ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ที่ที่จะทำให้แยกกัน
อืม
เป็นเรื่องนิสัยมากกว่าอย่างนี้เหรอคะ
เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่มันไม่ได้เคลียร์กันมาตั้งแต่แรก ๆ มากกว่า
อ๋อเหมือนสะสมมาเรื่อย
สะสมมาด้วยแล้วก็ลองลองปรับแล้วก็ มันก็ ไม่ได้อย่างที่คิดไว้
ๆณตอนนี้สภาพจิตใจเป็นไงบ้าง
หนักอยู่ครับ
อืม
<laughs> ก็หนักอยู่
ยังมีโทรหาคุย
ผอมผอมลงเพราะเหตุนี้หรือเปล่าคะ
เออก็ผอมลงด้วยก็ทำงานหนักด้วยครับ แล้วก็ยังมียังมีการคุยกันเพราะว่าเราก็ยังไงความรู้สึกมันก็ยังเหมือนเดิมมันก็ยังรักแล้วก็เป็นห่วงเหมือนเดิมทั้งสองฝ่าย
อือหือ จะมีโอกาสไปง้อไหมอืม
อืมผมเอง
หรือว่าพยายามง้อแล้วแต่
คือมันมันมันผ่านจุดที่ได้ได้ปรับตัวกันมาพอสมควรแล้วครับ
อือหือแสดงว่าตอนนี้เราตัดสินใจแน่นอนแล้วว่าไม่มี
ก็เลย คิดว่าคิดว่าคงดีกับทั้งสองฝ่าย
อืมอือหือ
อืมไม่ ผมว่ามันมันไม่มีการเข็ดหรอกความรักมันก็มันก็จะตอบไม่ได้ว่าจะเจอคนที่ที่เหมาะสมกับเราเมื่อไหร่
อืม
ใช่ก็ประมาณเจ็ดปี
อืม
แล้วตอนนี้ยังได้คุยกับแบลอยู่
คุยครับ
อืม
คุยก็ยังยังโทรหายังยังไลน์หากันอยู่
เหมือนเป็นอาถรรพ์ไหมคะเรากลัวเรื่องนี้ไหมเชื่อไหมอืม
ผมว่าอาถรรพ์ไม่ไม่เกี่ยวเลยฮะมันถ้าเกิดว่าคนเราจะคุยกันแล้วไม่เข้าใจหรือแบบอยู่ด้วยกันไม่ได้แค่สองสามวันก็คงอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วนะ
อืม แต่หลายคนก็เหมือนแบบว่าโดนสามเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย
คงเป็นช่วงจังหวะมากกว่าแหละครับ ที่พอพอด้วยระยะเวลาต่างๆ
อืม
มันก็มันก็คง ไม่รู้เหมือนกันอาถรรพ์คงไม่ไม่น่าใช่
อือหือ
แล้วตอนนี้แบลเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็ มันก็ต้อง move on กันทั้งคู่อะครับ มันก็เจ็บปวดกันทั้งคู่
อืม อือหือ หรือว่าทุ่มกับงานก่อนกับเจน
ก็ทำงานด้วยทุกวันนี้ก็ทำงานเจ็ดวันอยู่แล้วฮะแล้วก็เรื่องเรื่องความรักครั้งใหม่ตอบไม่ได้ครับ ก็ มันจะมามันก็มา
อืม